อ้าวพอดีเลยเช็ดนะครับผม วนฮะวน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  ไปนี่นะครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม อ่ะออกมาเหมือนเดิมปกติอาชีพหาผึ้ง หาน้ำผึ้งนะครับ ไม่ได้มีอาชีพอะไรเลย <laughs> ขี่มาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณแปด แปดโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับผมหรือว่าเก้าโมงแล้วนะ แต่อากาศมันเย็นหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกเริ่มเข้าหน้าหนาวผึ้งก็จะออกหากินสาย เพิ่งมาเจอตัวผึ้งนี่แหละครับผมตัวแรกเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ในที่สูง อาจจะเช็ดแล้วนะครับผมการดูผึ้งก็ต้องเข้าลงมาต่ำๆนะฮะ แล้วก็นั่งนะครับผมเมื่อกี้ผมอยู่บนถนนใช่ไหมฮะต้องลงมานะครับผม โอเคขยับแล้วนะครับผมมาดูตัวผึ้งกันต่อนะฮะต้องลงล่างนะครับผม อย่างที่ผมนั่งเต็มขาไวมากนะครับถ้าเกสรยัง ไม่มีอะไรมาตอมอย่างเงี้ยนะ ยังไม่มีผึ้งโพรงยังไม่มีมิมมาตอมอะไรประมาณนี้หรือว่ายัง ยังเช้าอยู่นะครับประมาณนั้นมันจะไวนะครับ เกสรที่ผึ้งกินเนี่ย นะครับผมมันจะเต็มขาไวมาก มีตัวเดียวก็ต้องจ้องเป็นตัวเดียวเลยนะครับลายตัวเลยแต่ถ้ากินเยอะๆเนี่ย ให้เต็มเลยนะครับ เราก็มองไปที่ อย่างเงี้ยอากาศแบบเนี้ยนะครับ หรือมองว่าตัวไหนขึ้นบนยอดหญ้าขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเราก็มองดู จับตาดู หรือมองหาตัวไหนที่มันเช็ดทำความสะอาดนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับว่าเกสรเต็มขนาดไหนแล้วนะฮะ อ้าวพอดีเลยเช็ดนะครับผม โอ้รถมาพอดีฮะ เช็ดนะครับผมตอนนี้เราต้องนั่งนะครับผึ้งกำลังกำลังเช็ดอยู่นะตอนนี้ผมถ่ายเป็นหน้ากว้างนะครับผม คือทำความสะอาดก่อนบินนะครับผม ที่จะกลับไปรังนะฮะ ผมห่างอยู่ประมาณหนึ่งวานะครับผม ยังไม่เอี่ยมครับผมเช็ดอีกแล้ว วนฮะวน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  ไปนี่นะครับผม ไปทางที่ต๊อกเข้าไปนะข้างในเป็นป่าสักครับผม ไปเดี๋ยวไปดูตัวกันอีกทีหนึ่งใกล้ๆนะฮะ แต่มองไม่ไม่สุดนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้วนมากเลยแล้วก็ เหมือนกับได้กลิ่น <laughs> น้ำยาปรับผ้านุ่มไม่โม่งนะครับถ้ามันได้กลิ่นแล้วเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยนะฮะ แต่จุดใหญ่ๆหลักๆเลยที่เคยตีก็คือในป่า ป่าล้างเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวอีกทีหนึ่งนะครับสลักอีกทีหนึ่งนะครับไปครับผมอ่าตอนนี้ผมมาที่ป่าที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้ผมเดินจากทิวโน้นมานะครับค่อยๆดูมาเรื่อยๆนะตัวบินตัด ทีนี้เจอครับผมตัดเข้าไปในนี้เลยนะฮะบินเลียดๆมาหลายตัวแล้วนะครับ แล้วก็ไปนี่ตัวหนึ่งแต่ผึ้งอยู่ระหว่างนี้นะครับ ผึ้งบินเลียดเราต้องเดินตาม ตามจุดไปเลยนะครับผม จากจุดดูตัวก็ประมาณสามร้อยเมตรนะครับตอนนี้นะ ไปครับผม ก็จะยากสักหน่อยรกเลยนะครับไม่มีใครเดินเลยนะฮะป่านี้ เจอร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าบินแบบนี้นะครับ เมื่อกี้วนได้กลิ่นผมนะครับผม ได้กลิ่นหมวกไอ้โม่งนะครับคือ น้ำยาปรับผ้านุ่มมันกลิ่นแรงนะฮะ รกนะครับเดี๋ยวขอมุ่นนะครับผมมุ่นไปเรื่อยๆนะครับ มุ่นไปแต่ละครั้งก็หยุดดูตัวนะครับผม คือแหงนมองไปที่ช่องว่างๆนะครับ ถ้าผึ้งมันเลียดเนี่ย เราอยู่ดูสักประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับผม ถ้ามันเลียดเราก็จะเห็นเป็นผึ้งบินไปแล้ว นะครับ แต่ถ้า ไม่ตรงร่องไม่ตรงเลนที่เราตามผึ้งบินเลียดมาเนี่ย เราก็ต้องหาดู ร่องอื่นนะครับเถิบเถิบไปอีกเพราะว่า พื้นที่ที่มันดูเนี่ยมันมันน้อยนะครับผม รกจัดเลยนะครับ แต่ข้างในก็ยังพอโล่งๆบ้างนิดหน่อยนะครับผม ผมเห็นตัวแล้วนะครับผม การตามผึ้งต่ำไม่ยากนะขอให้รู้จุด เดี๋ยวหาที่โล่งก่อนครับผม ผึ้งอยู่ทางนี้นะ ต้องดูดีๆนะครับเกาะต่ำๆอย่างเงี้ยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับผมอยู่นี่เองนะครับ ห่างจากจุดที่ผมดูนะครับ ประมาณสัก เมื่อกี้สามร้อยเมตรสามร้อย สามร้อยหกสิบเมตรประมาณนั้นนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับการมองผึ้งถ้าเห็นแบบนี้นะครับก็อย่า เพิ่งมั่นใจว่าผึ้งใช้ได้นะครับผมบางทีน้องๆถ่ายไหมผมเนี่ย ดูแบบนี้มันเหมือนกับผึ้งที่จะใช้ได้นะครับคือมันยานนะฮะ อ่าน้องๆดูนะครับผมถ้าเจอผึ้งในลักษณะนี้ไม่ต้องก่อไฟไม่ต้องทำคบไปลมนะครับ ถ้ามันเป็นผึ้งอ่อนมันโดนควันเนี่ย บางทีเจอผึ้งใจเสาะหนีนะครับผม ต้นแค่นี้เราเขย่าได้นะฮะ เห็นไหมฮะเราเขย่าดูได้นะครับแค่ไวๆแค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่ไปเขย่าจนมันมันแตกนะ สังเกตว่ามันจะแข็งอยู่ข้างบนนะครับอาจจะมีรังหน่อยเดียวนะครับ อาจจะแก่ นะครับแต่เราปล่อยไว้เหอะถ้าแบบนี้นะครับผม ปล่อยไว้เลยนะฮะหรือ ผึ้งอ่อนทำเชิงกระดาษจะแข็งอยู่ช่วง ช่วงโน้นนะครับผม ช่วงติดคอนนะฮะ มันจะไม่ค่อยขยับก็คืออาจจะเป็นรังแก่นิดๆหรือว่าเชิงกระดาษทำรังใหม่ แต่ดูจากคอนแล้วนะฮะมันจะเริ่มแดงๆนะครับถ้าผึ้งไม่ค่อยทำรัง แสดงว่าเกาะนานนะครับผม แต่แบบนี้เปอร์เซ็นต์อยู่แน่นอนนะครับ เราไม่ได้ไปกวนไปอะไรมันนะครับผมก็ อีกประมาณสิบวันนะครับผมจะพามาดูใหม่ถ้าไม่มีใครตีนะครับ อันนี้คือการตามผึ้งต่ำโลกมากนะครับผม เห็นไหมฮะ ที่ผมบอกแข็งๆก็คือตรงตรงกกโน่นนะครับ อาจจะมีรังนิดนึงหรือว่าเชิงกระดาษอย่างนี้ไม่ต้องตีนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกาะหนานะครับเกาะหนาไม่เป็นรูปเป็นร่างไม่ ไม่เป็นแผ่นนะครับ หมายความว่าผึ้งอาจจะอ่อนนะครับผมปล่อยไว้เลยสิบวันเรามาดูใหม่นะครับ การมองผึ้งถ้าเห็นแบบนี้นะครับก็อย่า เพิ่งมั่นใจว่าผึ้งใช้ได้นะครับผมบางทีน้องๆถ่ายไหมผมเนี่ย ดูแบบนี้มันเหมือนกับผึ้งที่จะใช้ได้นะครับคือมันยานนะฮะ แต่ถ้าไปเขย่าอย่างที่ผมเขย่าเมื่อกี้เนี่ย รู้เลยว่าผึ้งแทบจะไม่มีรังนะครับหรือทำรังนิดเดียวนะครับ ทีนี้เราก็จะรู้ว่าเออมันอย่างนี้เองนะครับเราก็ปล่อยไว้นะครับ หวังน้ำบ่อหน้าดีกว่านะครับผม คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับผมการตามผึ้งต่ำซึ่งมีตัวกินอยู่ตัวเดียว นะครับแต่พอเดินมาถึงชายชายป่าที่ผมจะเข้ามาเนี่ยนะครับ มัน มีไปกินที่อื่นมาแล้วบินมาจุดเดียวกันหมดเลยนะครับการบินของผึ้ง จะบินอยู่จุดเดียวนะครับไม่ว่าสูงหรือต่ำแต่ถ้าผึ้งบินโด่งเนี่ยก็จุดเดียวเหมือนกันแต่เรามองไม่เห็นเรามองไม่ได้นะครับ เราก็เลยเป็นการตามยากนะฮะแต่ถ้าผึ้งบินเลียดอย่างเงี้ยอย่างที่รังเนี้ยนะครับผม ร้อยทั้งร้อยครับผมให้อยู่ยังไงมันก็ตายนะครับเพราะว่าเราเดินดูตัวมาตลอดนะครับ เดินไปจากเนี่ยป่ารกๆเนี่ย สักสี่ห้าวาหรือสิบวา เราก็ไปแหงน ไปแหงนดูบนอากาศนะฮะ หาที่โล่งๆนะครับผม ว่าไอ้จุดที่มันบินมาเนี่ยมันก็จะมีตัวบินไปบินมานะครับ ทีนี้เราก็ ไปจับจุดดูไปตรงโน้นนะครับเราก็มุ่นไปเลยฮะ มุ่นไปแล้วก็ไปโผล่มาอีกเหมือนกันไปดูอีกเหมือนกันนะครับว่ามันหักไปทางไหน ถ้ายังมีเลียดเข้าไปอีกตามไปอีกครับผมจนถึงรังนะฮะ เนี่ยครับผมแบบนี้เองการตามผึ้งต่ำง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าโด่งเนี่ย จับจุดถ้าโด่งมาในป่านี้ถ้าเป็นหน้าแบบไม่ไม่ไม่ใช่หน้าหนาวมันอาจจะโด่งนะครับ เราก็ กะเลยเออมันต้องอยู่จุดไหนเราก็เดินตรงมาก่อนค้นนะครับ การค้นก็ไม่ใช่ว่าเดินอย่างเดียวนะครับ การค้นก็ต้องขยายออกหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าผึ้งโด่งเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะทิ้งลงรังตรงไหนก็ได้ประมาณนั้นครับผม ไปครับคลิปนี้ขอแค่นี้นะครับผมก็อย่าลืม ซับสไครบ์นะครับ สาระน่ารู้การตามผึ้งหลวงนะครับผมสวัสดีครับผม